บอกใจตัวเองดังๆให้มันลืมสักที ก็รู้มันนานเกินไปที่ยังคงรักเธอ ทุกๆคืนในฝันก็ยังคงละเมอ คิดไปเองว่าเธออยู่ตรงนี้ เรื่องร้ายๆที่เธอทำต้องมากมาย แต่ทำไมใจไม่รู้จักจำ เอาแต่คิดซ้ำๆถึงวันที่ดี มันก็นานแล้วนะที่เธอออกจากชีวิตฉันไป แต่ทำไมไม่ไปจากใจสักที ยังมาวนเวียนให้คิดถึง ยังตาตึงอยู่ในนี้ ในความทรงจำที่ไม่เคยหายไป ทำหมดแล้วไม่ว่าทางไหนเพื่อลบภาพเธอ แต่สมองมันก็ไม่แพ้หัวใจ เมื่อเธอไม่มีวันคืนมาก็ช่วยเอาคืนไปได้ไหม ลบคำว่ารักจากใจฉันที